นำกระดูกหมูมาต้มในน้ำเดือดก่อนนะคะ เราจะต้มจนกว่า จะให้เห็นกระดูกหมูมันร่นออกมานะคะ เราถึงจะทำการปรุง เราต้มซี่โครงหมูจนกระดูกร่นลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นว่าใช้ได้ค่ะ เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ก็จะมีเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ สามเกลอค่ะ ผงปรุงรส เดี๋ยวจะเค็มไป แล้วก็ ซอสกับซีอิ๊วขาวค่ะ ตัดเค็มด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาแฟงลงใส่นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ลูกอ่อนๆ เราเพิ่งเด็ดมาจาก ต้นนะคะ ความสดของผักมันก็จะมีความอร่อยนะคะ ไม่เหมือนเราเก็บเอาไว้นาน ขั้นสุดท้ายเราก็จะใส่ ผักขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มความหอมให้กับต้มจืดซี่โครงหมู ใส่แฟงนะคะ แฟงก็สุกแล้วค่ะ เราตักออกมาชิมรสดู อร่อยมากค่ะ น้ำน้ำแกงมีความ ความหวานของแฟงนะคะ อร่อยมาก